เอาล่ะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้พบกับยายไหมกรีนแบล็กอีกเช่นเคย เออไม่ใช่แบล็กกรีนสิ วันนี้จะมารีวิวลาบูบู แต่ไม่ใช่ลาบูบูจริงๆนะ ลาบูบูปลอมนะ นี่ลาบูบูของเราจะแบบคอแอ่นหน่อย เห็นไหม คอมันแอ่น อันนี้เราตั้งชื่อว่าให้ว่าบูบี้ แล้วก็ชื่อจริงคือบูบี้ แล้วก็นามสกุลคือคอแอ่นนะทุกคน แล้วก็เราจะไปของน้องเราต่อเลย เปลี่ยนสีไปปุ๊บ นี่เลยนะคน รู้ไหมคิ้วเนี่ย อันเนี้ยมันไม่เท่ากัน อันนี้สูง อันนี้เตี้ย แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่อสตอ แล้วก็ชื่อจริงคือเบอร์รี่ นามสกุลคิ้วสูง นี่เลยทุกคน นี่อย่างตึง นี่สาวตัวแทนดาทีวีซีดาดิซิลวันพรุ่งนี้เราจะเอาไปโรงเรียนนะทุกคนเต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 เราขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ บายบาย